สำหรับคลิปนี้นะครับ เรากำลังจะไปเที่ยวที่เขื่อนขุนด่านปราการชลไปดูวิวที่เขาช่องลมกันนะครับ
สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับผม ทางของเรา EP นี้จะพาซิ่งเจ้า Rebel 300 ไปเขื่อนขุนด่านปราการชล ไปชมวิวที่เขาช่องลมกันครับ โดยเราออกเดินทางจากบ้านผ่านตัวเมืองปราจีนบุรี เพื่อมุ่งหน้าสู่จังหวัดนครนายกครับ
เขาบอกว่าน้ำมันท่วมทาง โอเค งั้นเราก็ไปตาม GPS เลย อ้อมเลยทีนี้ ไม่เป็นไรครับ เมื่อก่อนนะตรงใต้สะพานตรงนั้นนะมันจะวนได้นะ วนแล้วก็เราก็จะขึ้นไปฝั่งตรงข้ามเลย แต่ทีนี้ น้ำมันท่วมทางครับ เพื่อความปลอดภัยเราก็ เชื่อป้ายเตือนเขาไว้ก่อนดีกว่านะครับ อย่ายูเทิร์นเอา โอ้ ครึ้มเลย โอเค ตอนนี้เรายังไม่ถึงที่หมายนะครับ แต่ว่า ฝนตกแล้วลงเม็ดนิดหน่อย <laughs> แล้วทุกคนดูจากฟ้าก็น่าจะเห็นนะครับ ว่ามันครึ้มครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าเรา คิดมาอยู่แล้วว่าเที่ยวช่วงนี้น่าจะต้องเจอสภาพอากาศอย่างนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าตกเราก็เที่ยวอยู่ดีนะ <laughs> เพราะวันลานั้นหายาก โอเค ถ้าจากแมปก็อีก ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะถึงเขื่อนขุนด่านปราการชล แต่เราจะไปทางเลี่ยงเมือง ยินดีต้อนรับสู่เขื่อนขุนด่านปราการชล แต่เห็นท้องฟ้าตรงนี้เรามีหวังนะครับ
จากที่เห็นผมก็จะใช้เส้นปากพลีวิ่งเข้านครนายกและใช้เส้นเลี่ยงเมืองไปยังเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ แต่ก่อนจะขึ้นไปที่เขื่อน เราจะแวะหาข้าวกินเติมพลังกันก่อนครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านแล้ว ต่อเตี๋ยวต้มตุ๋นบ้านคีรีวัน ก็อยู่ก่อนทางขึ้นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ
ของผมเอาเป็นกะเพราเนื้อละกันครับ
กะเพราหมูตุ๋นลูก
กะเพราหมูตุ๋น
เนื้อสไลด์
ครับกะเพราเนื้อสไลด์
ใส่
เกาเหลา บอกเลย เกาเหลา เนื้อตุ๋นดีอ่ะ
ครับผมขอบคุณครับอร่อยมากครับลุง ไปเขื่อนขุนด่านเนี่ยครับ
อีก9 นาทีลูก
ครับผมตรงเขาช่องลมช่วงนี้เที่ยวได้ไหมครับ เคยไปแต่ตรงเขื่อนแต่วันนี้ผมจะไปเขาช่องลมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเที่ยวได้ไหมครับ
ได้สบาย
มันน้ำมันเยอะไหมครับช่วงนี้
ไม่เยอะหรอก
โอเค
อย่าไปเชื่อข่าวมาก
โอเคครับขอบคุณนะครับ
ครับ เที่ยวได้สบายลูก
ครับผม
บางคนไม่กล้ามาเที่ยวกลัวน้ำ
อ๋อ โอเคครับ ครับ โอเคก็เดี๋ยวเราไปที่ เขื่อนขุนด่านกันเลย เมื่อกี้ฟ้าก็ยังสว่างอยู่แต่ทีนี้ ดูข้างหลังเริ่มครึมๆอีกแล้วก็ต้องลุ้นๆนะว่า ฟ้าจะเป็นยังไง โอเคอ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวไปกัน
เดี๋ยวไปลุ้นเอาเด้อ ต่อเตี๋ยวต้มตุ๋นบ้านคีรีวัน อร่อย อิ่มจากร้านต่อเตี๋ยวต้มตุ๋นบ้านคีรีวันเราก็จะออกเดินทางกันต่อโดยใช้ถนนเส้นบ้านคีรีวันมุ่งหน้าไปถนน 3050 จากนั้นผมก็จะใช้เส้นทางที่เข้าผ่านถนนหน้าเขื่อน ซึ่งเส้นนี้เวลาวิ่งไปก็จะมีวิวที่ดีมากๆเลยครับ
คือวัตถุประสงค์ที่ทำช่องเนี้ยจริงๆเลยนะวัตถุประสงค์จริงเลยคือ หาที่ลงคลิป เพื่อเราจะเอาไว้ดูแบบตอนที่แบบเราแก่แล้วอะไรเงี้ยหรือแบบเก็บไว้เป็นความทรงจำว่าแบบเราเคยไปไหนมาบ้างทำอะไรอะไรเงี้ย ซึ่งก็ใช้พื้นที่ของ YouTube ให้เป็นประโยชน์นะแต่ถ้าแบบใครดูแล้วรู้สึกว่า น่าติดตามน่าดูอะไรเงี้ยก็กดติดตามให้หน่อยนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ โอ้ การได้เที่ยวนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง <laughs> เดี๋ยวเราเห็นป้ายแล้วนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ
และนี่ก็จะเป็นวิวจากถนนด้านหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ จากจุดนี้ขี่ตรงไปอีกสักพักก็จะเจอกับวงเวียน พอเราเห็นวงเวียนแล้วให้เราเลี้ยวซ้ายก็จะเข้าสู่ถนนของเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ ทางขึ้นก็จะมีความชันและก็คดเคี้ยวเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้ขี่ยากอะไรครับ พอขึ้นไปถึงด้านบนเราก็จะไปติดต่อเหมาเรือที่ท่าเรือใกล้ๆกับที่จอดรถนะครับ ซึ่งจุดนี้ผมลืมอัด footage เอาไว้ก็จะขอกระโดดข้ามไปตอนที่เราเดินไปลงเรือเลยแล้วกันครับ
ดู บรรยากาศนะครับ อันนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่เรือนะครับ เพื่อ ไปเขาช่องลมนะครับ รอบนี้คือ เราเหมาเรือเลย ถ้าเหมาเรือเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,500 บาทต่อลำนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเรารอไปพร้อมกับคนอื่นเนี่ย ก็จะ7คน ใช่ไหม7คนไหม
ตกคนละใช่
คนละ 200นะครับ
200
แต่วันนี้เราขี้เกียจรอแล้วก็เลย เหมาเลย ไอ้บันไดที่มันดูสูงๆเนี่ยมันจริงๆมันก็ไม่สูงเท่าไหร่นะ ดูในคลิปคือแบบ เหมือนแบบมันจะสูงมากเลยอะ จริงๆมันก็ไม่ได้เดินยากขนาดนั้นนะ แล้วเรือเบอร์33ของเราอยู่ไหนกันตอนนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวนี้เราจะลงเรือนะครับ ไปที่เขาช่องลมนะครับ อันนี้สแกนเลยใช่ไหมครับพี่ 1,500 ใช่ไหมครับ โอเคครับ
หลังจากที่เรือแล่นออกมาสักพักบรรยากาศรอบๆข้างก็เริ่มเปลี่ยนไปครับ จากสันเขื่อนคอนกรีตก็กลายเป็นวิวภูเขาที่อยู่ท่ามกลางแม่น้ำบรรยากาศรอบๆตอนนี้ก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าหลุดเข้ามาอีกโลกหนึ่งเลยครับ
โอเค อันนี้ก็เรามาที่จุดแรก จุดแรกนะเป็นน้ำตกนะครับ น้ำตกเล็กๆนะ ไม่แน่ใจว่าชื่อน้ำตกอะไรนะครับ เดี๋ยวรอพี่เขาจอดกันไปถามพี่เขา เขาก็จะจอดให้เราชมวิวน้ำตกนะ อ๋อ เดินขึ้นไปได้ด้วย โอเค <laughs> ไปครับ อันนี้เราก็มาอยู่ที่จุดแรกนะครับ เป็นน้ำตกผางามงอน ก็เขาจะให้เวลาเรา 40 นาที ในการที่เราจะเดินนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเสร็จก่อนเราก็ไปก่อนได้ครับ ลองไปดูกันว่าน้ำตกผางามงอนมีอะไรบ้าง
จุดแรกที่เราจะแวะกันก็คือน้ำตกผางามงอนครับ จุดนี้เขาจะให้เวลาเรา 40 นาทีในการเดินชมบรรยากาศ ซึ่งขอสารภาพเลยครับว่าผมเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยว่าน้ำตกเนี่ยอยู่ในโปรแกรมการล่องเรือของเราด้วย และที่ตลกก็คือก่อนจะลงเรือเนี่ยผมยังเข้าใจว่าน้ำตกผางามงอนเนี่ยคือน้ำตกเล็กๆที่เราเห็นอยู่ตรงนี้แหละครับ
เขาจะเป็นน้ำตกเล็กๆไหลมาเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ทางขึ้นก็จะมี เชือกให้จับนะ ฮึบ
แต่พอเดินมาอีกนิดเราก็จะเจอกับทางบันไดหินที่มีเชือกให้เราเดินขึ้นไปด้านบนครับ
แกเพียบเลย
อ้าวเหรอ พอขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ไปเราไปข้างบนกันดีกว่า
พอขึ้นมาด้านบนก็จะพบน้ำตกอีกหนึ่งชั้น หลายๆคนก็จะพักผ่อนถ่ายรูปเล่นน้ำกันที่จุดนี้ครับ แต่สำหรับคนที่ต้องการจะไปต่อให้เดินตามเชือกไปครับ จะมีทางให้เราขึ้นไปด้านบน แต่ทางขึ้นด้านบนก็จะมีความลำบากอยู่เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากหินมีความลื่น ตรงจุดนี้ผมไม่สามารถขึ้นด้วยมือเดียวได้ครับ ต้องเอากล้อง Action Cam ติดไว้ที่หน้าอกและใช้2มือในการดึงเชือกขึ้นไป ดังนั้นมุมกล้องก็อาจจะดูเวียนหัวสักนิดนึงนะครับ
ขึ้นมาดิ มา ขึ้นมา ปึ๊บ โอเค ไปจ้าใกล้ถึงแล้ว โว้
สวยมาก
เมื่อขึ้นมาถึงด้านบนก็จะพบกับน้ำตกชั้นบนสุดที่มีความสวยงาม แต่จุดนี้ยังไม่ใช่จุดสุดท้ายนะครับ ยังมีทางให้เราได้ไปต่อ แต่ว่าขอล้างหน้าล้างตาเติมความสดชื่นก่อนจะไปต่อสักนิดนึงครับ
ไปครับ ขึ้นเปล่า ฮึบ เราจะลองขึ้นข้างบนนะ มันยังไปได้อีก โอเค ถึงแล้ว ดูดิ อ้าว ทีแรกมีคนบอกว่าจะไม่มา ก็มาจนได้นะครับ
อ้วนถ่ายให้หน่อย
นี่ขึ้นมาถ่ายตรงนี้สวยกว่า ฮึบ ดู โอ้โหอย่างแจ่ม แนวตั้งนะ เป็นไงครับ
ชอบมากเลยค่ะ อากาศดีมากแล้วก็มันเย็นเนาะพอมันลงมาแล้วมันสดชื่น ดูดิไอของน้ำ
จริงๆแบบโอ้โห ทีแรกนึกว่าแบบมันเป็นจุดที่ยังไม่ใช่เขาช่องลมอ่ะมันน่าจะไม่ได้มีอะไรมากแต่มันสวยว่ะ
แต่ลงมาจริงๆแล้วคือสวยนะ
ดูดิ โอเคไปเดี๋ยวเราจะลงแล้วเดี๋ยวให้คนอื่นเขาถ่ายรูปบ้างนะครับพอเราอยู่กันสักพักนึงแหละ โอเคตอนขึ้นมาลงก็ระวัง ลื่นนิดนึงนะครับแต่มันก็จะมีทางให้เราเดินอยู่ ไม่ได้ยากอะไร โอเค อันนี้ก็ เรากำลังจะลงจากน้ำตกผางามงอนแล้วนะครับ แล้วก็จะไปจุดต่อไปนะครับเดี๋ยวเราขึ้นเรือไปจุดถัดไปกันดีกว่า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผีเสื้อก็ไม่ออกจากหูแล้วที เป็นไงครับ โอเคนะสนุกนะ
จากคนมาเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัย
แต่จริงๆไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นมันก็เดินง่ายอยู่ไม้ใส่รองเท้าแตะมายังเดินได้เลย โอเคไปเดี๋ยวเราไปจุดต่อไป
ก็ใส่แต่มา
หลายๆคนก็ใส่รองเท้าแตะมาแต่จริงๆอ่ะแนะนำว่าให้ใส่รองเท้าที่มันทะมัดทะแมงนิดนึงบอกเลยว่าเหงื่อที่ออกอะไม่ได้บอกความเหนื่อยนะจริงมันไม่เหนื่อยนะย้ำก่อนนะมาได้ใครมาให้ขึ้นไปถึงข้างบนเลยข้างบนดีมากสวยจริง
ออกจากน้ำตกผางามงอนเราก็จะไปต่อกันที่จุดที่ 2 คือน้ำตกคลองครามครับ
น้ำตกอะไรนะครับพี่ คลองคราม อ๋อโอเคครับ
ที่จอดกี่นาทีคะ
40ขอบคุณครับ เดินชิดขวาไป ต่อไปเราจะไปน้ำตกคลองครามนะครับ โอเคอันนี้ พี่เขาบอกเป็นน้ำตกคลองครามน่าจะใช่นะคลองคราม
กองคามหรือเปล่า
ได้ยินไม่ทันเหมือนกันเมื่อกี้
ผีเสื้อน้อย
เป็นเสียงเรือมันดัง ก็จุดที่2ครับเขาจะให้เวลาเรา40นาทีเหมือนกันนะครับ สวยนะ แต่ว่าร้อนนะเนี่ย แดดเปรี้ยงเลย
ตอนแรกอากาศมันกำลังครึ้มๆมันจะดูเย็นหน่อย อันนี้มัน
พอฟ้ามันเปิดแดดมันก็ส่องเต็มๆไง อันเมื่อกี้น้ำตกอ่ะมันไม่ร้อน แต่อันเนี้ยน้ำตกอะไรนะ คลองคราม ทางที่เดินมาก็จะเป็นลาน ทุ่งหญ้า เขียวๆกว้างเลย ร้อน ก็สำหรับน้ำตกคลองคราม ข้างในก็จะเป็นเนี่ยครับ เป็นกระแส ลำธารอย่างเงี้ย ไหลไป แล้วก็ข้างในจะมีน้ำตกอันใหญ่อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูอีกแหละมาจ้า ฮึบ โอ้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำตกคลองครามนะครับ ก็สวยงามเหมือนกันนะ
น้ำตกคลองครามเป็นน้ำตกที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ก็มีแอ่งลำธารกว้างสวยงาม ทางเดินเข้ามาก็ไม่ได้ไกลจากจุดจอดเรือมาก แต่ถ้าเรามาช่วงใกล้ๆเที่ยงก็อาจจะร้อนสักหน่อยนะครับ
โอเคเดี๋ยวเรากำลังจะกลับจากน้ำตกคลองครามกันนะครับ
ระหว่างที่เราเดินชมบรรยากาศ พี่คนขับเรือก็จะคอยดูแลเราอยู่ห่างๆครับ
ใช่ อันเนี้ยเห็นเหงื่อแตกอะร้อนจริง กลับไป <laughs> เกรียมแน่ บอกเลย
เราใช้เวลาที่น้ำตกคลองครามไม่นานมากนัก ก็กลับมาขึ้นเรือไปยังจุดสุดท้ายที่เป็นเป้าหมายของพวกเรามาตั้งแต่แรก ก็คือน้ำตกเขาช่องลม ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาน้ำตกเขาช่องลมครับ โดยเรามากันในช่วงปลายฝนประมาณเดือนสิงหาคม บรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันครับ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังมาถึง น้ำตกเขาช่องลมแล้วนะครับ นี่ก็คือไคลแม็กซ์ที่หลายๆคนอยากมานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า มันสวยสมคำร่ำลือ ไหม โอเคเริ่มจากอันดับแรกขึ้นยังไงก่อน อ๋อ นี่อันนี้ ที่ก็จะค่อยๆ เอาเรือเข้าไปนะครับเราน่าจะขึ้นตรงนู้นนะน่าจะขึ้นตรงนู้น
น่าจะ40 นาทีเหมือนกันนะ
ไป โอเค ข้อดีของการที่เรามาสองคนคืออะไรรู้ไหม คือเราไม่ต้องเกรงใจเพื่อนร่วมเรือนะแต่ข้อเสียก็คือ มันเปลืองตังค์
ตรงนี้ไหม
<laughs> ไปครับ เดินตามเจ๊ไม้นะครับ พาเราไปไหนไม่รู้นะ ลงยังไงเนี่ย ทำไมไม่ลงตรงนู้นก่อนนะไม้
ต้องลงตรงนี้
เออลงตรงนี้ง่ายกว่าป่ะ
ไปแล้ว
อันนี้ถ้ามาตอนกลางวันแดดเปรี้ยงๆร้อนอยู่นะ แนะนำ กันแดดอย่าลืม แต่ผมลืมไปแล้ว เออบรรยากาศมันสวยก็ลักษณะมันก็เป็นเขาที่มีอยู่โอบล้อมอยู่สองข้าง แล้วก็มี ลมก็เลยเรียกว่าเขาช่องลม
สำหรับเขาช่องลมในช่วงเดือนสิงหาคมน้ำก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มากไม่น้อย ใครที่อยากจะมาดูน้ำตกสวยๆ ช่วงนี้ผมว่ากำลังเหมาะเลยครับ
โอเคเราก็จะต้องเดินผ่านสะพานไม้แบบนี้นะครับ มีเส้นเชือกให้เกาะ เขาเรียกว่าทริปสู้ชีวิต แนะนำว่าจับดีๆนะครับเพราะถ้าเราปล่อยมือกิ๊กล่วงลงไปได้เลยนะ เจ๊ไม้ครับเจ๊ไม้สู้ชีวิตมากนะครับตอนนี้แล้วจับดีๆเดี๋ยวร่วงนะ ร่วงไปนี่ไม่เก็บนะ ก็สวยนะ
โอ้
สวยเลยแหละ แต่ว่ามันร้อนอะแดดร้อนมากเลยอะ โอเคอันนี้เราก็ มาถึงที่น้ำตกเขาช่องลมนะครับ คิดว่าน่าจะมีข้างในอีกแต่ว่า ตรงนี้ก็สวยแล้ว จริงๆมันสวยตลอดทั้งทางเลยอะ สวยตั้งแต่นั่งเรือมาจอดจนถึงข้างในนะครับ แล้วก็จะมีผีเสื้อบินโดยรอบๆนะครับ การเดินมันก็ไม่ได้เดินยากมากไม่ได้เหนื่อยมากแต่ว่าค่อนข้างร้อนเลยเดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าข้างในเป็นไงเฮ้ยเราพบคนป่าในเขาช่องลม มีคนป่าด้วยอ้าวโอ้โหไม่ใช่นึกว่าคนป่า มองไกลๆคล้ายอยู่เหมือนกัน โอเคไปเราลองเข้าไปข้างในไหม ไปครับเจ๊ไม้สั่งให้ลุยเราก็ต้องไปครับผม
แกไปก่อนเลย
ไปด้วยกันเดินด้วยกัน
สำหรับเขาช่องลมพวกเราก็จะเดินมาถึงแค่ตรงจุดนี้ครับ เนื่องจากช่วงนี้มีปริมาณน้ำที่มากพอสมควร การจะเดินเข้าไปข้างในก็ค่อนข้างจะยากลำบาก พวกเราก็เลยไม่ได้ไปต่อครับ
อ๋อ อันนี้ที่เรามานะครับก็ สำหรับเขาช่องลมผมก็ไม่ได้เดินเข้าไปถึงข้างในสุดนู่นเลยนะเพราะว่า มันร้อนแล้วก็ <laughs> รู้สึกว่า จุดที่สวยสุดน่าจะเป็นในแถวนี้แหละนะครับก็เดี๋ยวไว้หาโอกาสมาซ่อมครั้งหน้าในช่วงที่น้ำน้อยกว่านี้มันน่าจะ ได้เดินได้สะดวกกว่านี้นะครับ โอเคเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราก็จะกลับไปขึ้นเรือนะครับแล้วก็ไปหา น้ำดื่มเครื่องดื่มกันสักหน่อยนึง นะครับ พักผ่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่น้ำตกสาริกาต่อ นะครับ เป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ ความเหนื่อยเต็ม10ให้เท่าไหร่
ฮะ
ความเหนื่อยเต็ม10ให้เท่าไหร่
ห้า
5 เต็ม 10แสดงว่าไม่เหนื่อยมาก มันไม่เหนื่อยนะแต่ว่า แดดมันเปรี้ยงมากเลย มันก็เลยทำให้ร้อนนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เดินยากอะไร แค่แบบทางมันอาจจะดูหวาดเสียวหน่อย ถ้าผู้ใหญ่ก็เดินได้เกาะเชือกดีๆ เดินง่ายแต่ร้อน โอ้ มาได้ปะ เสื้อเต็มเลย กับเรือ Going Merry กันเถอะ โห บอกเลย นี่มัน เกรียม เราสามารถ เป็นหมูย่างได้ง่ายๆเลยเนี่ย เป็นหมูแล้วตอนนี้กำลังโดนย่างอยู่นะ สภาพ ไหวปะเนี่ย อันนี้
ตรงจุดน้ำตกเขาช่องลมเขาก็จะให้เวลาเราในการเดิน 40 นาทีเหมือนกับจุดอื่นๆครับ ซึ่งรวมทั้ง 3 จุดแล้วก็จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 2 ชั่วโมงในการล่องเรือครับ
ตอนนี้กลับมาขึ้นเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ตอนแรกบอกไม่กินนะ ไม่ไหวแล้ว
อ่า
สนุกดีนะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราก็จะกลับแล้วนะครับ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ไปน้ำตกสาริกาต่อนะครับ
ก็จบไปแล้วสำหรับการเดินเที่ยวเขาช่องลมของเราในทริปนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าการมาเขื่อนขุนด่านปราการชลครั้งนี้ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ เป็นทริปที่ทำให้ผมรู้ว่าการมาเที่ยวเขื่อนขุนด่านมีอะไรที่มากกว่าเขาช่องลม และเขาช่องลมในช่วงสิงหาคมก็น่าเที่ยวไม่แพ้ช่วงอื่นๆ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาผมก็แนะนำว่าให้ทำการบ้านมาก่อน เพราะบรรยากาศของที่นี่ในแต่ละช่วงก็จะไม่เหมือนกันครับ การล่องเรือเที่ยวเขาช่องลมก็จะเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น มีทั้งแบบเหมาเรือและแบบจอยกรุ๊ป โดยที่วันหยุดและวันธรรมดาจะมีค่าบริการที่แตกต่างกันนะครับ
โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนแล้ว เดินขึ้นบันไดที่ 800 ขั้น เห็นดูใน YouTube อ่ะเขาบอกว่าบันไดมันยาวมากแต่จริงมันก็ไม่ได้ยาวนะ
ของจริงไม่ยาก
เออ ไม่ยาวไม่ยาวไม่ยาวไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ โอเค ครับขอบคุณนะครับ ไปเลยครับสมใจอยากหรือยังเขาช่องลมที่อยากมามานานแล้ว
ก็โอเคนะพูดถึง น้ำมันกำลังมาไงหญ้ามันก็เลยเขียวแต่ว่า น้ำมันน่าจะขึ้นเนาะเราเลยไม่ได้เดินเหมือนที่เห็นในพวก YouTube อะไรอย่างเงี้ย เรือมันก็เลยขี่เข้าไปได้เลย
ก็ไม่แน่ใจว่าไอ ตรงเขียวๆอะตอนเรามาตอนเนี้ยน้ำมันเยอะ
เออทำไมไม่เห็นมีหญ้าเขียว
มันน่าจะเป็น ตรงพื้นดินที่แบบ น้ำมันท่วมอะตอนเนี้ยเราก็เลยนั่งเรือเข้าไปแล้วก็ไปเดินก็เป็นตรงที่แบบมันเป็น
ๆน้ำตกเลย
พวกหินเลยอะที่เป็นน้ำตกอะไรเงี้ย แต่ว่าความสวยสวยนะ แต่ถ้าถามว่าชอบอันไหนมากสุดผมชอบอันแรกเลยน้ำตกอะไรวะจำชื่อไม่ได้ นั่นแหละอันแรกอะชอบที่สุดละ ตอนลงไม่เป็นไร
ใครว่าไม่เหนื่อย เหนื่อยอยู่นะ
ตอนลงไม่เป็นไรเดินกลับขึ้นไป หอบสิครับผมจริงมันก็ไม่ได้เดินยากขนาดนั้นนะไม่ยาวไม่ยาวไม่ยาวไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะหอบสิครับผม <laughs> มันก็ ไม่รู้ว่าบันไดมันเดินชันหรือว่าเราอ้วนนะ ก้าวมันแบบ พื้นบันไดก้าวมันแบบกว้างอ่ะมันก็เลยเดินแบบ ถึงข้ามันสั้นมันก็เหนื่อยเหมือนเดิมอ่ะ
และนี่คือบันไดปราบเซียนของเขื่อนขุนด่านปราการชลครับ ส่วนจำนวนขั้นขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำ โดยเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 190-200 ขั้น
ไป ก็สรุปราคาค่าเรือที่เข้าไปตรง เขาช่องลมนะครับถ้าสมมติว่าเรามากันแบบ หลายๆคนเนี้ยเราก็เหมาเรือไปเลยเหมาเรือเลยผมว่ามันก็สะดวกดีคือแบบ ถ้ากรุ๊ปเราอยากอยู่ตรงนี้นานหน่อยหรือตรงนี้ไม่เข้าก็บอก คนขับเรือเขาได้นะครับแต่ถ้าเรามาหลายคนอ่ะ มันก็จะต้องแบบ ตามเวลาที่เขากำหนด ถ้าเราเหมามันก็จะตกลำละ 1,500 แต่ถ้าเราไม่เหมาก็ รอคนครบก็คนละ200 บาทนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินกัน นะครับแล้วก็กินเสร็จแล้วเราจะไปที่น้ำตกสาริกานะครับไปดูน้ำตกหน่อยยังเหนื่อยไม่พอเหนื่อยไม่พอโอ้ขาสั่นแล้วนะ <laughs> โอเคครับไป
โอเค ตอนนี้เราก็กำลังลงจากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ เป้าหมายเราไปเราก็จะไปที่น้ำตกสาริกา บอกเลยว่า เหนื่อยเอาเรื่อง <laughs> ตอนเที่ยวอยู่ไม่เท่าไหร่ แต่พอไปเข้าห้องน้ำยืนไว้แล้วพัก กำลังล้างหน้า ขาทำไมมันสั่นๆ โอ้โห สงสัยว่า ช่วงนี้ล้างลาการออกกำลังกายไปนาน แต่ว่าการเดินทางถือว่าไม่ยากนะครับสำหรับการมาเขาช่องลม ก็ผมไป3จุดนะครับ จุดแรกเป็นน้ำตกอะไรผมนึกชื่อไม่ออกนะ เดี๋ยวดูในคลิปเอานะครับ เนาะไปน้ำตก3ที่นะครับ2ที่ก็คือจะเป็นน้ำตกคลองครามนะครับ ที่หนึ่งก็จะเป็นที่สุดท้ายหรือว่าไคลแม็กซ์ของที่นี่ก็คือน้ำตกเขาช่องลมนะครับ โอเคเขื่อนขุนด่านปราการชลกลับแล้วนะครับ ก็ถือว่า คุ้มค่านะกับการเหมาเรือ <laughs> ตอนแรกก็ลังเลอยู่แต่ว่า
มันจะไม่ได้เรือสักทีเดี๋ยวเราก็ต้องรอแบบรอคนเขาเต็มนะครับ แล้วเขาจะตามใช่ป่ะ ทีเนี้ยเรา ไม่มีเวลาที่จะรอแล้วเนี่ยเพราะถ้าเรารอก็ไม่รู้ว่าคนจะเต็มเมื่อไหร่ก็เลยตัดสินใจ เหมาเรือไปเลยนะครับ สำหรับการมาเที่ยวเขื่อนขุนด่านแล้วก็ล่องเรือในครั้งนี้นะครับ ก็ถือว่าประทับใจนะ ธรรมชาติแบบ สวยๆเลยนะครับ ที่เราไปทั้งสามน้ำตกเลยอ่ะ ซึ่งตัวเขาช่องลมผมว่ามันจะสวยก็คือสวยตรงลำธารแล้วก็ตรงช่องเขาที่แบบ เราเดินกันนะครับ ตรงนั้นคือจุดที่สวยที่สุดแล้วส่วนน้ำตกด้านในผมไม่ได้เข้าไปนะ เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างเยอะมันเดินยากแล้วก็ด้วยความที่เวลาเราจำกัดนะครับ ตอนนี้ก็เกือบจะบ่ายโมงแล้วอ่ะ ก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปลึกมาก โอเค ตอนนี้เราก็ลงจากเขื่อนขุนด่านปราการชลเรียบร้อยนะครับกำลังเดินทางไปที่น้ำตกสาริกานะ ระยะห่างก็ได้ประมาณสัก10 กิโลได้ ใช้เวลาเดินทางไม่นานครับ
ในส่วนของเขื่อนขุนด่านปราการชลก็ขอปิดคลิปไว้แค่ตรงนี้นะครับ แล้วเจอกันอีกทีที่น้ำตกสาริกาครับผม